เนื่องในโอกาส วันครบรอบวันสถาปนาของกรมธนารักษ์ เก้าสิบ ปีในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทาง คณะผู้บริหารและ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ ได้ ร่วมกันทำงานมากับกระผม ตลอดระยะเวลาช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับ ความประทับใจกับกรมธนารักษ์นั้นมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ย ผมแทบไม่ต้อง มอบนโยบายอะไรเลยนะครับ เพราะว่า กรมธนารักษ์นั้นก็มีความเข้าใจในเรื่องของภารกิจของตัวเองเป็นอย่างดี แต่สิ่งที่คิดว่าเป็นความประทับใจของผมก็คือว่าในส่วนของกรมธนารักษ์นั้น เป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับ ซึ่งมีเป็นจำนวนมากตามนโยบายของรัฐบาลส่วนหนึ่งนั้นก็เพื่อที่จะให้ใช้ทรัพย์สินนั้นให้เป็นประโยชน์กับทางเศรษฐกิจนะครับ แต่ในอีกส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญคือเรื่องของการอนุรักษ์รักษาทรัพย์สินต่างๆนั้นให้มีความสมบูรณ์ แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเรา ที่ผมได้เพิ่มเติมให้ทางกรมธนารักษ์ก็คือว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้นั้น เป็นที่รู้จักของหมู่ประชาชน รวมทั้งเยาวชนของชาตินะครับ ได้ ย้อนอดีตไปว่าในอดีตของเรานั้นเนี่ย มีความสมบูรณ์มั่งคั่งอย่างไร ประวัติความเป็นมาของการออกเหรียญกษาปณ์ต่างๆนั้นมีความเป็นมาอย่างไร ซึ่งก็ได้สนับสนุนให้ ทางกรมธนารักษ์นั้นเปิดพิพิธภัณฑ์หรือก่อสร้างในเรื่องของสถานที่แสดงนิทรรศการของกรมธนารักษ์โดยเฉพาะทางด้านเหรียญกษาปณ์ในทุกภูมิภาคของประเทศ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทำในทุกจังหวัด เช่นเดียวกับประเทศที่พัฒนาทั้งหลายที่มีความเจริญก้าวหน้า ก็ได้แสดงให้เห็นถึงอดีตและก็ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของแผ่นดินของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นความประทับใจนะครับ ที่มีตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ครับ ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมธนารักษ์ครบ เก้าสิบ ปีที่จะถึงนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่พวกเราเคารพนับถือนะครับ ได้ดลบันดาลประทานพรให้พวกเราทุกคนที่กรมธนารักษ์นะครับ ทั้งในส่วนกลางในส่วนภูมิภาคนั้น ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งใน หน้าที่การงาน แล้วก็ในชีวิตส่วนตัว ขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงที่สมบูรณ์ พร้อมที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของนโยบายการพัฒนาประเทศไปพร้อมกันกับทางรัฐบาลนะครับ